นี่ครับ สมญานามอีชาเขียว ชาติเสือ ลูกโชคดีครับ <laughs> เมื่อกี้ดวลมาแล้วครับ 4-1 แต่หมาตัวผู้นะ ใช้ได้เลยครับ โอ้ย นี่ บอกแล้วครับ ชาติเสือครับ ชาติเสือ ชาติเสือ เนี่ย <laughs> ไม่มีหางตกครับ ไม่มีหางตก <laughs> นี่ตัวเมียเนี่ย เจอตัวผู้ทั้งนั้น <laughs> มันร้ายจริงๆ ชาเขียว นี่ฮะ ชาเขียวสุดติ่งกระดิ่งทองครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> ผมแสบแสนแดนอีสานครับ สวัสดีครับ